วันนี้นะคะเราจะพามาทำน้ำผึ้งหลวง กับเลมอนป่าให้ทุกคนชิมกัน เราได้รับเกียรติจากพี่ทศแห่งขุนเขานะคะ มาทำให้เราทานกันนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะทำให้ดูเลยค่ะว่าทำยังไงบ้าง
มีฉายาใหม่แล้ว
อย่างแรกเลยเราต้องมีเลมอนนะคะ ใครไม่มีเลมอนป่าไม่เป็นไรค่ะ เราก็เอามะนาวหรือว่าเลมอนก็ได้นะคะ เราใช้หมดทั้งลูกเลยไหมคะพี่หรือว่าแค่ส่วนเดียว
ทั้งลูกก็ได้ครับ
ที่ถามเนี่ยเพราะว่าถ้าใช้ไม่หมดก็จะชิมให้ดูนะคะ
ยิ่งดี โอ้มีตั้งหลายลูก
ชิม โอเคเดี๋ยวชิมให้ดูเลย หอม มันแอบไม่เปรี้ยวด้วยนะมันหอมหวานแบบ อร่อยอ่ะ ก็คือเมื่อกี้ในนี้นะคะมีเป็นน้ำอุ่นนะคะแล้วก็ใส่น้ำไว้ใครไม่มีกระบอกไม้ไผ่ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะแต่อยากบอกเลยว่าถ้าทานในนี้ก็จะฟินกว่า
ครับมีน้ำร้อน
เราก็จะบีบ เลมอนลงไปในน้ำนะคะ นั่นเป็นนางเอกของเราแต่พระเอกของเราก็คือ น้ำผึ้งหลวงนี่เองนะคะ เราก็จะเทลงไป นี่ค่ะน้ำผึ้งหลวงนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะความหวานเนี่ย ใครหวานอยู่แล้วชีวิตหวานอยู่แล้วก็ใส่นิดหน่อยใครชีวิตขมขื่นก็ใส่เยอะๆนะคะ นี่ที่คนของเราค่ะ หอมมากเลย
เดี๋ยวเพิ่งชิมนะเดี๋ยวเติมน้ำกัน
เลมอนอ๋อเหรอกับน้ำผึ้งเนี่ยทำไมต้องเป็นน้ำผึ้งหลวงคะ
ความหวานของน้ำผึ้งหลวงเนี่ยมันแหลมกว่า
ค่ะ
มันเลยไปได้กับ ความเปรี้ยว
ส่วนใหญ่ก็คือน้ำผึ้งมะนาวเนี่ยแนะนำก็คือใช้กับน้ำผึ้งหลวงจะอร่อยและกลมกล่อมกว่านะคะ
ใช่ใช่ บางทีน้ำผึ้งโพรงเนี่ยมันจะหวาน หวานเขาเรียกว่าซับซ้อน
หวานหวานซับซ้อนหวาน
แล้วบางทีมันก็ขมอยู่แล้ว
ค่ะ
ไปมันก็ไม่ค่อยขม
อันนี้มันก็จะกินง่ายกว่า
ครับ
ทำกันง่ายๆที่บ้านได้เลยนะคะลองเอาไปทำดูค่ะ
แทรกครับแทรกครับ
หมาคาสโนว่า